ข่าวช็อกวงการ ปุยฝ้าย AF เลิกทำน้ำพริกปุยแสบปากหลังโลดแล่นวงการอาหาร 5 ปีเต็ม ข่าวการยุติธุรกิจน้ำพริกปุยสปากของปุยฝ้ายณัฐพัฒน์หรือปุยฝ้าย AF สร้างความตกใจให้กับแฟนๆ และผู้บริโภคเป็นอย่างมากหลังจากที่เธอผันตัวจากนักร้องนักแสดงมาเป็นเจ้าของธุรกิจอาหารที่มีชื่อเสียงและสร้างฐานลูกค้าที่ภักดีต่อรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ของน้ำพริกปุยแสบปากมาอย่างยาวนานการประกาศเลิกทำน้ำพริกครั้งนี้ผ่านทาง TikTok พร้อมแคปชั่นที่แฝงความรู้สึกอำลาบอกลาน้ำพริกปุยแสบปากหมดแล้วหมดเลยแต่ฝ้ายยังไม่หมดใจนะคะได้จุดกระแสวิพากษ์วิจารณ์และความเสียดายอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์หลายคนตั้งคำถามถึงสาเหตุที่แท้จริงและความเป็นไปได้ที่จะได้เห็นน้ำพริกปุยแสบปากกลับมาวางจำหน่ายอีกครั้งในอนาคต ประเด็นที่ 1 สาเหตุการเลิกทำน้ำพริกปุยแสบปากเหนื่อยล้าหรือมีแผนใหญ่กว่าเดิม ปุยฝ้ายได้เปิดเผยผ่านคลิปวิดีโอว่าการตัดสินใจครั้งนี้เกิดจากความเหนื่อยล้าสะสมมาเกือบ 5 ปีตั้งแต่เริ่มต้นธุรกิจด้วยตัวเองจนกระทั่งมีน้ำพริก 5 สูตรเธอทุ่มเทแรงกายแรงใจใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิตตั้งแต่การคิดค้นสูตรการคัดสรรวัตถุดิบไปจนถึงการควบคุมคุณภาพเพื่อให้ลูกค้าได้รับความอร่อยและประทับใจสูงสุดสามีของเธอพี่ตามก็ให้การสนับสนุนเห็นถึงความเหนื่อยล้าของเธอและเห็นด้วยกับการพักผ่อนครั้งนี้ อย่างไรก็ตามมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนมองว่าการเลิกทำน้ำพริกอาจเป็นเพียงกลยุทธ์ทางการตลาดเพื่อสร้างกระแสและความต้องการก่อนที่จะกลับมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ใหม่หรืออาจมีการปรับปรุงสูตรขยายลายสินค้าหรือเปลี่ยนแพ็กเกจจิ้งเพื่อสร้างความแปลกใหม่และดึงดูดลูกค้ากลุ่มใหม่ๆการหายไปชั่วคราวอาจเป็นการสร้างความคาดหวังและเพิ่มมูลค่าให้กับแบรนด์ก่อนที่จะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่กว่าเดิม ประเด็นที่ 2 อนาคตของธุรกิจและความเป็นไปได้ในการกลับมา ปุยฝ้ายยืนยันว่าการเลิกทำน้ำพริกในครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าเธอหมดใจ และหวังว่าสักวันจะได้กลับมาทำน้ำพริกสูตรเดิมๆอีกครั้งเธอกล่าวว่าต้นปีหน้าจะพยายามพัฒนาอะไรใหม่ๆมาให้ได้เห็นกันนี้อาจเป็นการบ่งบอกถึงแผนการในอนาคตที่เธออาจจะทุ่มเทเวลาในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ปรับปรุงสูตรหรือคิดค้นเมนูใหม่เพื่อให้กลับมาพร้อมกับคุณภาพและความแปลกใหม่ที่เหนือกว่าเดิม มุมมองของชาวเน็ตบางกลุ่มคาดการณ์ว่าปุยฝ้ายอาจกำลังวางแผนขยายธุรกิจเข้าสู่ตลาดที่ใหญ่ขึ้นหรือร่วมมือกับแบรนด์อื่นๆเพื่อเพิ่มโอกาสในการเติบโตการพักเบรกครั้งนี้อาจเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการก้าวกระโดดครั้งสำคัญการหายไปเพื่อกลับมาที่แข็งแกร่งขึ้น ประเด็นอื่นๆ ความสำเร็จของน้ำพริกปุยแสบปากที่สามารถสร้างชื่อเสียงและฐานลูกค้าได้อย่างมั่นคงแม้เธอจะไม่ได้มีพื้นฐานด้านธุรกิจอาหารมาก่อน การสนับสนุนจากสามีที่เป็นกำลังสำคัญและช่วยเหลือในด้านต่างๆทั้งการวางแผนการบริหารจัดการและการตัดสินใจซึ่งแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของครอบครัว ความรักและความผูกพันของแฟนๆต่อน้ำพริกปุยแสบปากที่สะท้อนผ่านความคิดเห็นและเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆในโลกออนไลน์ สรุป การเลิกทำน้ำพริกปุยแสบปากของปุยฝ้ายเป็นข่าวที่สร้างความตกใจและความเสียดายให้กับหลายๆคนแต่ก็เป็นการตัดสินใจที่เธอได้ไตร่ตรองมาอย่างดีทั้งจากความเหนื่อยล้าและความต้องการพัฒนาธุรกิจให้ก้าวหน้าต่อไปไม่ว่าสาเหตุที่แท้จริงจะเป็นอย่างไร ก็หวังว่าเธอจะกลับมาพร้อมกับสิ่งที่ดีกว่าและสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆได้อีกครั้ง